เรียกได้ว่าเวลานี้พายุฝนกำลังก่อตัวขึ้นเหนือแอนฟิลด์ขณะที่ลิเวอร์พูลยังคงดิ้นรนเพื่อค้นหาจังหวะของทีมในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นี้แม้ว่าอาร์เน่สล็อตจะต้องเผชิญแรงกดดันที่ถาโถมเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆแต่ดูเหมือนว่าแฟนบอลจำนวนไม่น้อยก็ยังรู้สึกไม่พอใจกับรายชื่อโค้ชที่ถูกเสนอให้เข้ามารับตำแหน่งแทนเขาในฐานะผู้จัดการทีมคนต่อไปหลังจากที่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในฤดูกาลแรกของกุนซือชาวดัตช์ความคาดหวังจึงพุ่งสูงว่าลิเวอร์พูลจะกลับมาท้าชิงตำแหน่งจ่าฝูงได้อีกครั้งในปีที่สองของเขาและเมื่อเขาได้ตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัค ฟลอเรียน เวียตและมิลอส เคอร์เคสเข้ามาเสริมทัพก็ทำให้โอกาสในการป้องกันแชมป์นั้นมีความสดใสขึ้นทันทีแต่อย่างไรก็ตามเส้นทางในตอนนี้กลับห่างไกลโอกาสในการป้องกันแชมป์แม้ว่าลิเวอร์พูลจะเปิดฤดูกาลได้อย่างยอดเยี่ยมแต่กลายเป็นว่าความพ่ายแพ้ถึงห้านัดจากหกเกมลีกหลังสุดทำให้ทีมร่วงลงมาอยู่อันดับที่แปดของตารางคะแนนถึงแม้สโมสรจะยังคงให้การสนับสนุนอาร์เน่สล็อตแต่ก็ไม่อาจจะหยุดกระแสข่าวลือเกี่ยวกับอนาคตของเขาได้และล่าสุดก็มีรายชื่อผู้จัดการทีมหลายคนถูกเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลอีกครั้งมีรายงานว่าลิเวอร์พูลยังคงสนับสนุนสล็อตอย่างเต็มที่แม้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมจะตกลงอย่างเห็นได้ชัดก็ตามแต่อย่างไรก็ตามยังมีการกล่าวถึงรายชื่ออีกห้าคนที่เคยเป็นข่าวเชื่อมโยงในสมัยที่เจอร์เก้นคล็อปอำลาทีมเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ โดยระบุว่าบรรดาโค้ชเหล่านี้อาจกลับมาอยู่ในข่ายตัวเลือกหากลิเวอร์พูลตัดสินใจแยกทางกับกุนซือคนปัจจุบันและหนึ่งในนั้นคือเซบาสเตียน เออร์เนสผู้ซึ่งได้รับคำชื่นชมอย่างกว้างขวางจากผลงานที่สตุตการ์ดจนพาทีมคว้าสิทธิ์ไปเล่นทั้งแชมเปี้ยนลีกและ ดี เอฟ บี โพคาวในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่เพิ่งหนีตกชั้นมาไม่นานนอกจากนี้ยังมีโรเบโต ดาเซบีกุนซือมากพรสวรรค์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมรุ่นใหม่ที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการทีมไบรตันของเขามักสร้างปัญหาให้บรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่และตอนนี้เขาก็กำลังลุ้นแย่งแชมป์ลีกเอิงกับมาร์เซย์อีกคนที่อยู่ในลิสต์รายชื่อคือมิเชลเฮดโค้ชของทีมกิโรนาผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าอาจเป็นทายาทของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้บุคคลระดับผู้บริหารของลิเวอร์พูลเองก็เคยประทับใจในผลงานของเขาเช่นกันเมื่อคล็อปตัดสินใจอำลาแอนฟิลด์กิโรนาจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ด้วยอันดับที่สามแม้ว่าผลงานของเขาจะ drop ลงอย่างมากในซีซั่นถัดมาจนร่วงไปอยู่อันดับที่สิบหกของลาลิก้าก็ตามเออร์เนสโต บาลเบเดกุนซือมากประสบการณ์จากลาลิก้าก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่ติดอยู่ในห้าตัวเลือกดังกล่าวอดีตผู้จัดการทีมบาร์เซโลนารายนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับทีมแอตเลติกบิลเบานับตั้งแต่เข้ารับงานในปี สองพันยี่สิบสอง ขณะที่ลูเซียโน สปาเลตติซึ่งปัจจุบันคุมทัพยูเวนตุสก็ถูกจับตามองเช่นเดียวกันถึงแม้ผู้จัดการทีมทั้งห้าคนจะล้วนมีผลงานที่โดดเด่นในเส้นทางอาชีพของตัวเองแต่แฟนลิเวอร์พูลจำนวนมากยังมองว่าสโมสรควรมองหาตัวเลือกที่ดีกว่านี้หากบอร์ดบริหารตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมในอนาคตแฟนบอลรายหนึ่งถึงกับแสดงความเห็นต่อข่าวลือเหล่านี้ว่าหลายคนมีความเห็นเป็นไปในทิศทางเดียวกันโดยดูเหมือนว่าจะต้องการให้สโมสรเก็บสล็อตไว้ต่อมากกว่าจะมองหาตัวเลือกอื่นเข้ามาแทนแฟนลิเวอร์พูลได้กล่าวว่าสถานะของลิสต์นั้นเป็นลิสต์ที่แย่มากอีกคนก็ไม่รู้สึกตื่นเต้นกับรายชื่อที่ถูกเสนอให้เป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เลยและได้กล่าวว่าใช่แล้วอย่าไล่สล็อตออกไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นแม้ว่าสโมสรจะยังคงยืนยันความเชื่อมั่นในตัวของผู้จัดการทีมคนนี้แต่แฟนบอลจำนวนไม่น้อยก็ยังหวังว่าจะได้เห็นชื่อโค้ชที่มีโปรไฟล์โดดเด่นกว่านี้ถูกเชื่อมโยงกับทีมหากวันหนึ่งลิเวอร์พูลตัดสินใจเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้จัดการทีมจริงๆมีรายงานว่าอองตวนเซเมนโยได้แจ้งกับบอร์นมัธว่าลิเวอร์พูลคือตัวเลือกอันดับหนึ่งของเขาสำหรับการย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมเนื่องจากเจ้าตัวมีเป้าหมายในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญฤดูกาลที่ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างเห็นได้ชัดแชมป์เก่าภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตพ่ายไปถึง ห้า จาก สิบเอ็ด นัดแรกในพรีเมียร์ลีกทำให้ตำแหน่งในตารางสั่นคลอนอย่างหนักแม้ช่วงเปิดฤดูกาลภาพรวมจะดูดีหงส์แดงเก็บชัยชนะได้ทั้ง ห้า นัดแรกแต่หลังจากนั้นผลงานกลับดิ่งลงเมื่อพวกเขาแพ้ถึง ห้า จาก หก เกมหลังสุดในลีกจนกลายเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่น่ากังวลที่สุดของสโมสรในซีซั่นนี้การทำประตูยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลแม้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์และแนวรุกคนอื่นๆจะไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่เฉียบคมเหมือนเคยในฤดูกาลนี้ก็ตามอย่างไรก็ตามมีกระแสข่าวว่าลิเวอร์พูลอาจต้องลงตลาดนักเตะอีกครั้งเพื่อมองหาปีกตัวใหม่รวมถึงเซนเตอร์แบ็กที่จะเข้ามาอุดรอยรั่วในเกมรับซึ่งกลายเป็นหนึ่งในปัญหาหลักของทีมในเวลานี้รายงานจากสัปดาห์ก่อนระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมยื่นข้อเสนอราว แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวอองตวนเซเมนโยจากบอร์นมัธในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมโดยแนวรุกชาวกาน่าสามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งริมเส้นและปีกซึ่งถือเป็นโปรไฟล์ที่สอดคล้องกับความต้องการของทีมหงส์แดงในเวลานี้อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโนผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดซื้อขายนักเตะได้ยืนยันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่น่าจะเป็นไปได้อย่างยิ่งที่บอร์นมัธจะยอมปล่อยเซเมนโยออกจากทีมในช่วงกลางฤดูกาลโดยโรมาโนได้กล่าวในพอดแคสต์ Market Madness และ Give Me Sport ว่าผมไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในช่วงกลางฤดูกาลและผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นลิเวอร์พูลด้วยผมคิดว่าลิเวอร์พูลจะค่อนข้างเงียบในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมแต่ช่วงซัมเมอร์อาจเป็นอีกเรื่องหนึ่งผมยังคิดว่าบอร์นมัธสมควรได้รับความเคารพปล่อยให้พวกเขาได้สนุกกับนักเตะของพวกเขาตอนนี้เพิ่งจะพฤศจิกายนเท่านั้นและพวกเขาไม่ได้มีแผนจะปล่อยเขาออกในเดือนมกราคมมีหลายสโมสรให้ความสนใจนักเตะรายนี้อีกทั้งยังมีค่าฉีกสัญญาอยู่ด้วยทำให้เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตาอย่างมากแต่ผมมองว่าหากจะเกิดอะไรขึ้นจริงน่าจะเป็นช่วงซัมเมอร์มากกว่าส่วนเดือนมกราคมนั้นโอกาสน้อยมากโรมาโน่กล่าวมีรายงานเพิ่มเติมว่าเซเมนโยไม่พอใจ กับข่าวที่ระบุว่าเขาขอย้ายออกจากบอร์นมัธในตลาดเดือนมกราคมท่ามกลางความสนใจในตัวเขาที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ อย่างไรก็ตามตรงกันข้ามกับข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้เซเมนโยไม่ได้ยื่นคำขอย้ายทีมและเชื่อว่าเขาไม่พอใจกับคำกล่าวหานี้เมื่อถูกถามถึงอนาคตของตัวเองเมื่อไม่นานมานี้เซเมนโยได้ให้สัมภาษณ์กับทางสกายสปอร์ตว่าผมไม่ได้คิดอะไรมากนักผมพยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดคุณเห็นข่าวอยู่ตลอดผมเองก็เห็นเหมือนกันผมไม่ได้เมินเฉยแต่ผมพยายามมีสมาธิผมสนุกกับการเล่นฟุตบอลที่นี่ถ้าผมยิงประตูไม่ได้ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปในทันทีผมแค่พยายามโฟกัสกับปัจจุบันทำให้ดีที่สุดเพื่อทีมทำประตูให้ได้และอนาคตจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ตอนที่เพื่อนร่วมทีมหลายคนย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์ก็มีความสนใจและการติดต่อเข้ามามากมายกับสโมสรแต่ลึกๆแล้วผมรู้สึกว่าผู้จัดการทีมยังมีอะไรบางอย่างอยู่ในแผนสำหรับปีนี้การที่เราจบฤดูกาลก่อนอย่างยอดเยี่ยมและยังสามารถก้าวต่อไปได้โดยเฉพาะเมื่อเรามีนักเตะใหม่เข้ามาเสริมหลายคนตอนแรกผมเองก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่สุดท้ายทุกอย่างกลับลงตัวได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อผมดีใจมากที่ตัดสินใจอยู่ที่นี่เพราะตอนนี้ผมมีความสุขกับทุกนาทีที่ได้ลงสนามมีรายงานข่าวจากสเปนระบุว่าลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า แปดสิบ ล้านยูโรเพื่อขอคว้าตัวโรดริโก้ก่อนตลาดเดือนมกราคมเปิดอย่างเป็นทางการและเชื่อว่าปีกเรอัลมาดริดรายนี้เตรียมร้องขอย้ายทีมปัจจุบันผู้เล่นของลิเวอร์พูลอย่างฟลอเรียน เวียร์ตซ์และอเล็กซานเดอร์ อิซักยังไม่สามารถปรับตัวเข้ากับระบบทีมได้อย่างเต็มที่ซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลอาจต้องกลับมาเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้งในช่วงฤดูหนาวขณะที่อาร์เน่ สล็อตก็พยายามรักษาสมดุลของทีมให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับโรดริโก้ดาวเตะทีมชาติบราซิลเขาก็กำลังประสบปัญหาในการสร้างอิทธิพลให้กับทีมของชาบี้ อลอนโซขณะเดียวกันการที่มีทั้งคิเลียน เอ็มบัปเป้และวินิซิอุส จูเนียร์ในแนวรุกก็ทำให้โอกาสของเขายิ่งลดลงรายงานจากสเปนยังระบุเพิ่มเติมว่าอาร์เน่ สล็อตกำลังติดตามสถานการณ์ของโรดริโก้อย่างใกล้ชิดและมองว่าโรดริโก้คือการเสริมทัพที่เหมาะสมที่สุดในการเติมพลังใหม่ในแนวรุกลิเวอร์พูลจะสามารถมอบตำแหน่งตัวจริงทางฝั่งซ้ายให้เขาได้ทันทีซึ่งเป็นพื้นที่ที่เขาจะได้โชว์ศักยภาพได้เต็มที่ขณะที่โคดี้กักโปไม่สามารถยึดตำแหน่งได้ในระบบที่จะดึงความเร็วการเลี้ยงบอลและการเคลื่อนที่ระหว่างลายของเขาออกมาอย่างมีประสิทธิภาพพรีเมียร์ลีกอาจเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยให้เขากลับมาค้นพบความสุขที่เคยขาดหายไปตอนอยู่ในมาดริดอีกครั้งเรอัลมาดริดเองก็ไม่น่าจะคัดค้านหากได้รับข้อเสนอระดับมหาศาลโดยเงินจำนวนกว่า แปดสิบ ล้านยูโรจะช่วยให้พวกเขาเสริมจุดอื่นของทีมได้และยังเปิดพื้นที่ในแนวรุกซึ่งแทบจะถูกจับจองโดยคิเลียน เอ็มบัปเป้อยู่แล้วอีกทั้งฟลอเรนติโน เปเรสก็มักยอมรับความต้องการของนักเตะและหากโรดริโก้ยืนยันอยากย้ายและมีข้อเสนอเหมาะสมเข้ามาสโมสรก็ไม่ขวางและนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวรายวันของหงส์แดงลิเวอร์พูลในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ